สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็น คำอธิบายนะครับ ประกอบการเรียนในวิชาฟิสิกส์หนึ่งนะครับ บทที่เจ็ด เรื่องการเคลื่อนที่แบบหมุน นะครับ สำหรับ ในบทนี้นะครับ เราก็จะมีเนื้อหา ย่อยๆนะครับ หก หัวข้อด้วยกัน นะครับ เราจะมาเริ่มต้นที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ ก็เรื่อง ปริมาณพื้นฐาน ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบหมุนกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คงต้องมารู้จักเกี่ยวกับนิยามของการเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับ หรือว่า rotational motion กันก่อน การเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับ คือนะครับ การที่วัตถุเนี่ยนะครับ คือการหมุน นะครับ อยู่กับที่รอบแกนหมุนตรึงแน่น นะครับ หรือ หรืออาจจะเป็นการหมุนเนี่ยรอบจุดศูนย์กลางมวลก็ได้นะครับ เช่น เช่น การหมุนของพัดลม ใช่ไหมครับ พัดลมก็จะหมุนรอบแกนหมุน ใช่ไหมครับ ล้อจักรยาน เห็นไหมครับ ล้อจักรยานก็ หมุนรอบแกนหมุนเช่นเดียวกันนะครับ เป็นต้น เพราะฉะนั้นนะครับ ในบทนี้นะครับ เราจะมาพิจารณาการเคลื่อนที่ในลักษณะนี้กัน ซึ่งจะแตกต่างจากบทที่ผ่านๆมานะครับ เพราะบทที่ผ่านๆมาเนี่ย เราจะพิจารณาการเคลื่อนที่แบบเป็นเชิงเส้นนะครับ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงบ้าง เป็นเส้นโค้งบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นการเคลื่อนที่แบบหมุน นะครับ วัตถุที่เราศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการหมุนในที่นี้นะครับ เราจะเรียกวัตถุชนิดนี้นะครับ ว่าเป็นวัตถุแข็งเกร็ง ก็คือโดยความหมายนะครับ ก็คือเป็นวัตถุที่มีรูปร่างคงที่นั่นเอง เหมือนกับ เหมือนอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นวัตถุสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นก้อนหินเนี่ยครับ ถ้าเราเหวี่ยงแรงๆเนี่ยครับ มันก็ยังมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะจะทำให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นวัตถุบางชิ้นนะครับ เช่นแบบเป็นเป็นดินน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเหวี่ยงแรงๆปุ๊บมันยืดออกยืดออกเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะคำนวณยากนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะพูดถึงพื้นฐานก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยวัตถุที่เราคำนวณในบทนี้นะครับ จะเป็นวัตถุพิเศษนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตามนิยามเราก็บอกว่ามีระยะห่างระหว่างอนุภาคแต่ละอันเนี่ยคงที่นะครับ เราเรียกวัตถุชนิดนี้นะครับว่าวัตถุแข็งเกร็ง ภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า rigid body นะครับ เอาล่ะทีนี้ตอนนี้เราทราบแล้วนะครับว่าในบทนี้เนี่ยเราจะพูดเรื่องอะไรกันทีนี้นะครับก็จะมีตัวแปร ซึ่งจริงๆแล้วตัวแปรพวกนี้ก็จะเป็นตัวแปรแบบคล้ายๆกันนะครับกับการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงที่เราเรียนมาแล้วแหละนะครับแต่ว่ามันก็ถูกปรับมานะครับให้เหมาะสมกับรูปแบบของการเคลื่อนที่แบบหมุนมากกว่านะครับ ตัวแปรตัวแรกนะครับที่จะให้ นักศึกษาทุกท่านได้รู้จักนะครับก็คือตัวแปรที่เราเรียกว่า angular displacement คือจริงๆแล้ว displacement คือการกระจัดใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นการกระจัดเชิงมุมนะครับหรือว่าเป็นมุมนั่นเอง นะครับแทนที่ต่อไปนี้นะครับเราจะดูว่าลักษณะของวัตถุที่มันเคลื่อนที่ไปได้เนี่ย เคลื่อนที่ยังไงนะครับเราก็ดูที่มุม ให้สังเกตในรูปก็ได้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยอย่าง เราถือวัตถุอยู่ในมือใช่ไหมครับพอเราทำการเหวี่ยงแขน เราจะเห็นได้เลยว่าแนวการเคลื่อนที่ของวัตถุในมือเราจริงๆเป็นเส้นโค้ง นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะวัด การเคลื่อนที่ของวัตถุในมือเราได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องวัด ไม่จำเป็นต้องวัดเส้นโค้งเนี่ย เพราะมันเส้นโค้งวัดยากใช่ไหมอ่าแต่เราวัดอะไรครับผม เราวัดมุมที่กวาดไปได้เพราะถ้าเกิดมุมที่กวาดไปได้เยอะก็แสดงว่าวัตถุก็เคลื่อนที่ไปได้เยอะนั่นเองนะครับอ่าดังนั้นเราก็เลยมีนิยามนะครับของสิ่งที่เราเรียกว่าการกระจัดเชิงมุมนะครับขึ้นมานะครับ การกระจัดเชิงมุมเนี่ยมันก็คือ มุมที่กวาดไปได้เมื่อวัตถุเคลื่อนที่นะครับ มีหน่วยเป็นนะครับก็คือหน่วยวัดมุมนั่นแหละนะครับ นะครับหน่วยเป็นเรเดียน หน่วยมุมนะครับ หน่วยเรเดียนนะครับ เช่นอ่า มุมที่แขนในรูปเลยนะครับ เมื่อยกวัตถุดังรูปนะครับ อ่า นะอันนี้ตัวแปรแรกนะครับขั้นต่อไปนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงการหมุนเนี่ยเราคงจะไม่วัดระยะเป็นเซนติเมตรเป็นเมตรแล้ว นะครับเราวัดเป็นมุมแทน นะง่ายกว่านะครับ อันที่สองนะครับเมื่อเราวัดการเคลื่อนที่เป็นมุมแล้วเนี่ย พวกความเร็วเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนด้วยเนาะนะครับความเร็วนะครับเราก็เรียกว่าเป็นความเร็วเชิงมุมครับ ก็ไม่ใช่ระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้แล้วแต่เป็นมุมที่กวาดไปได้ครับนี่งั้นดูตาม ดูตามรูปไปเนาะสมมุติว่าเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นตรงตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ วัตถุเคลื่อนที่ไปตามเส้นฟืบมาถึงตำแหน่งนี้ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่จำเป็นต้องวัดระยะทางนี้จริงๆแล้วมาหารเวลาเพื่อให้ได้เป็นความเร็วแล้วแต่เราสามารถวัดอะไรครับ วัดมุมที่มันกวาดไปได้แล้วก็หารด้วยเวลานะครับก็จะได้เป็นความเร็วอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็นความเร็วเชิงมุมหรือเป็น angular velocity นั่นเองนะครับ ฉะนั้นความเร็วเชิงมุมนะครับก็คือ การกระจัดเชิงมุม ที่กวาดไปได้ ใน หนึ่งหน่วยเวลานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเขียนเป็นสูตรเนาะ การกระจัดเชิงมุมใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับอ่านว่าโอเมก้านะครับ เท่ากับ การกระจัดเชิงมุมที่เปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับเวลานะครับเพราะหน่วยของการความเร็วเชิงมุมนะครับก็หน่วยเป็น เรเดียน ต่อวินาที ทีนี้สมมุตินะครับสมมุติว่าถ้าเกิดผมเริ่มต้นตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เคลื่อนที่ไปฟืบจนครบหนึ่งรอบพอดี นะครับดูซิว่าถ้าเกิดผมเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าผมบอกว่าพิจารณา การ เคลื่อนที่ ครบหนึ่งรอบ ครบหนึ่งรอบคืออะไรครับผมก็คือซีตาเท่ากับสองพายเรเดียนพอดี ดูนะครับผมจะได้เป็นโอเมก้าเท่ากับ สองพายส่วน t หรือมีค่าเท่ากับสองพาย f ซึ่งถ้าเกิดคุณจำได้นะครับนิยามนี้เราพูดกันตั้งแต่ การที่แบบวงกลมแล้วนะครับ t ตัวใหญ่คืออะไรครับ คาบใช่ไหม คาบคือ เวลาที่ใช้ เคลื่อนที่ครบ หนึ่งรอบ ส่วนตัวนี้ตัว f f นี่อะไรตัว f นี่คือความถี่ ความถี่ก็คือจำนวนรอบ ที่เคลื่อนที่ไปได้ ต่อวินาทีนั่นเอง นะครับหรือที่เรา นิยมเรียกกันนะครับว่าเป็นเฮิร์ตซ์อันเดียวกัน อันนี้อันนี้มาจากของเก่าเนาะนะครับเรื่องวงกลม นะครับ ต่อมาต่อมานะครับเอ๊ะพอพูดถึง ความเร็วเนี่ยความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์เอ๊ะมันความเร็วต้องมีทิศทางสิครับอาจารย์ใช่ครับ ความเร็วมีทิศทางครับทีนี้แต่ว่าทิศทางของความเร็วเชิงมุมเนี่ยมันจะพิเศษนิดหนึ่งนะครับดูนะครับ ความเร็วเชิงมุมเนี่ยนะครับเราจะหาทิศทางได้จากกฎมือขวานะครับก็โดยการเอามือขวามานะครับแล้วเอากำมือ ทิศทางของนิ้วทั้งสี่นะครับจะชี้ทิศการหมุน ของวัตถุนะครับแล้วนิ้วโป้งเนี่ยจะแทนทิศของความเร็วเชิงมุมที่เกิดขึ้นครับ เพราะมันก็เหตุผลที่ว่าทำไมเวลาหมุนปุ๊บแล้วลูกข่างมันตั้งได้ไง นะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับโดยสรุปนะครับความเร็วเชิงมุมเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะหา ทิศทางนะครับได้จากกฎมือขวา นะครับโดย นี่นะครับ นะความเร็วเชิงมุมนะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์เนาะทิศทางนะครับก็เกิดจากกดมือขวานะครับกำมือขวาตามทิศทางการหมุนนะครับนิ้วโป้งจะชี้ทิศของความเร็วเชิงมุมครับ ก็คือพูดง่ายๆคือมันจะเป็นทิศมันจะตั้งฉากกับ กับการหมุนเอง นะครับโอเคทีนี้ลองดูตัวอย่างสักอันหนึ่งนะครับ เริ่มต้นข้อแรกนะครับง่ายๆก่อน ล้อหมุนอันหนึ่งนะครับหมุนครบรอบใช้เวลาสองวินาที จงหาอัตราเร็วเชิงมุมเฉลี่ยนะครับของล้ออันนี้นะครับในหน่วย เรเดียน ต่อวินาทีนะครับก็ตรงๆตัวนะครับ สมมตินะครับวัตถุชิ้นนี้ปุ๊บนะครับสามารถที่จะ ปึ๊บนะครับหมุนมาครบรอบนะครับ หมุนมาครบหนึ่งรอบเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลา สองวินาทีนะครับ ให้หาให้หาอะไรครับ อัตราเร็วเชิงมุมในหน่วยเรเดียนต่อวินาทีนะครับ อัตราเร็วเชิงมุมก็คือโอเมก้านะครับ มีค่าเท่ากับ ซีตา ส่วน t นะครับ หมุนครบหนึ่งรอบซีตาคือสองพายนะครับหนึ่งรอบใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เท่ากับสองวินาทีสองพายส่วนสองก็เท่ากับพายพายก็มีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ หน่วยก็เป็นเรเดียนต่อวินาที นะครับ เดี๋ยวในบทนี้นะครับ ให้เราดูดีๆ ในโจทย์บางข้อเนี่ยเขาก็จะกำหนดค่าพายให้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ บางข้อให้เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เพื่อที่ว่าเราจะได้คิดเลขได้ง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวลองดู ลองดูที่เขาแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ แต่ละข้อนะครับ เนี่ยเรียนดูข้อสองเนี่ยเห็นไหมกำหนดพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ คือทั้งหมดเนี่ยทำมาเพื่อให้เลขมันช่วยเราได้คิดเลขได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับ เอาต่อมานะครับ ต่อมาดูตัวอย่างที่สองครับ เขาบอกว่าล้อหมุนอันหนึ่งนะครับ หมุนด้วย ความถี่คงที่นะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ รอบต่อนาที จงหาอัตราเร็วเชิงมุมเฉลี่ยของล้อหมุนอันนี้นะครับ ในหน่วย เรเดียนต่อวินาที โอเค หาโอเมก้าแหละนะครับ ต้องการให้หาค่าอัตราเร็วเชิงมุมเนาะ ต้องการหาค่าโอเมก้า โอเค อ่ะ เราหาจากไหนดีครับ จากโอเมก้านะครับ เท่ากับ ซีตาส่วน t นะครับ อ่ะ นี่ดูก่อนนะครับ สมมุติถ้าเกิดเราดูหนึ่งรอบเนาะ ถ้าเราดูตามสูตรนะครับหนึ่งรอบเนี่ย โอเมก้าก็เท่ากับ โทษทีครับ ซีตาก็เท่ากับสองพาย แล้วก็ส่วน t ใหญ่ใช่ไหมครับ หรืออาจจะเท่ากับ สองพาย f ก็ได้ อ่า ทีนี้เราลองดูก่อนนะครับ ว่าล้อหมุนยังไงนะฮะ ดูจากสูตร ดูตรงนี้เลยนะครับ ดูจากของเขาเลย คำว่า สี่ร้อยยี่สิบ รอบต่อนาที แปลว่าอะไรครับ ดูนะ ดูผมเขียนตามความหมายเขาเลยนะครับ แสดงว่าตรงนี้นะ ล้อหมุน สี่ร้อยยี่สิบ รอบเนี่ย ใช้เวลา หกสิบ วินาที ตรงตัวเลยเนาะ ไม่งงเนาะ นะครับ หนึ่งนาทีก็คือ หกสิบ วิ เพราะฉะนั้นนะครับ เทียบในตัวอย่างนะครับ แสดงว่าล้อ ผมถามไม่เฉยครับ ว่าล้อหมุนหนึ่งรอบ จะใช้เวลาเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ก็เป็นหนึ่งคูณด้วย หกสิบ แล้วก็หารด้วย สี่ร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ หนึ่งส่วนเจ็ด วินาทีครับ ทีนี้ความหมายคืออะไรครับ หนึ่งส่วนเจ็ดวินาทีหนึ่งรอบใช้เวลาหนึ่งส่วนเจ็ดวินาทีก็แสดงว่า ไอ้เจ้าหนึ่งส่วนเจ็ดเนี่ยเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับก็แปลว่าคาบของการเคลื่อนที่มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนเจ็ดวินาทีถูกต้องไหมคือเวลาที่วัตถุใช้ในการหมุนครบหนึ่งรอบอ้าวงั้นก็ได้แล้วสิเพราะโจทย์ถามหาค่าโอเมก้า งั้นก็โอเมก้ามีค่าเท่ากับสองพายส่วนด้วย t ถูกต้องไหมครับ งั้นก็คือสองพายในที่นี้ให้เขาให้เป็นเท่าไหร่ครับให้เป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด t คือเท่าไหร่ครับ t ก็คือหนึ่งส่วนเจ็ดอ้าวกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษก็กลายเป็นสองคูณด้วย ยี่สิบสองส่วนเจ็ดแล้วคูณด้วยเจ็ดส่วนหนึ่งอย่างนี้ปึ๊บ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าอะไรครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าโอเมก้าหรือความเร็วเชิงมุมของวัตถุชิ้นนี้มีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ เรเดียนต่อวินาทีนั่นเอง เห็นไหมครับอันนี้ก็คือดูจากนิยามเลย นะอย่าลืมนะครับดูจากนิยามเลยนะครับคาบก็คือเวลาที่วัตถุใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ เอาล่ะตอนนี้รู้จักคำอยู่สองคำแล้วนะครับคำที่หนึ่งก็คือการกระจัดเชิงมุมนะครับคำที่สองก็คือความเร็วเชิงมุมนะครับคำที่สามครับ คือความเร่งเชิงมุม สัญลักษณ์นะครับใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้เราอ่านว่า เราเรียกว่าตัวอัลฟานะครับ ความเร่งเชิงมุมนิยามเหมือนกับความเร่งของการเคลื่อนที่ปกตินะครับความเร่งก็คือความเร็วที่เปลี่ยนไป ก็เน้นอีกทีนะครับว่าคำว่าความเร็วที่เปลี่ยนไปเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเพิ่มขึ้นนะฮะความเร็วเปลี่ยนก็คือความเร็วเปลี่ยน จะเปลี่ยนแบบเพิ่มขึ้นนะครับหรือเปลี่ยนแบบลดลงก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นนิยามก่อนนะครับความเร่งเชิงมุมก็คือ ก็คือความเร็วเชิงมุมที่ เปลี่ยนแปลงไป นะครับใน หนึ่งหน่วยเวลานะครับ ดูเป็นสูตรนิดนึงนะครับก็ อัลฟานะครับก็เท่ากับเดลต้าโอเมก้าส่วนด้วย เดลต้าทีนะครับผมขอใช้เป็นคำนี้แล้วกันนะครับ โอเมก้าลบโอเมก้าศูนย์ส่วน เดลต้าทีแล้วกัน เออสัญลักษณ์คล้ายๆเดิมนะครับ อันนี้คือเวลาที่ผ่านไปนะครับ อ่าส่วนเจ้าโอเมก้าศูนย์นะครับโอเมก้าศูนย์ก็คือ ความเร็วเชิงมุม ตอนแรก นะครับ ก็คือเทียบเท่ากับตัว u แหละนะครับแล้วก็โอเมก้าเฉยๆตรงนี้นะครับก็เป็นความเร็วเชิงมุมตอนหลังแล้วกัน ซึ่งก็เทียบเท่ากับตัว v แหละนะครับ ฉะนั้นเน้นอีกทีนะครับว่า ความเร็วที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนแบบเพิ่มขึ้นหรือเปลี่ยนแบบลดลงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นดูตัวอย่าง ที่สามครับ โจทย์บอกว่าล้อหมุนอันหนึ่ง ในตอนแรกนะครับหมุนด้วย อัตราเร็วเชิงมุมคงตัวนะครับห้าสิบเรเดียนต่อวินาที ต่อมานะครับลดลงเหลือสิบเรเดียนต่อวินาทีนะครับโดยใช้เวลาสิบวินาที จงหาความเร่งเชิงมุมนะครับในหน่วยเรเดียนต่อวินาที เอ่ออันนี้มันเหมือนกับว่าขี่จักรยานอะใช่ไหมครับล้อจักรยานที่วิ่งเร็วก็คือล้อหมุนเร็วถูกต้องไหมครับพอบีบเบรกจักรยานก็ค่อยๆช้าลงล้อรอบล้อมันก็จะหมุนช้าลง นะครับให้เราลองดูซิว่าความเร่งเป็นยังไงนะครับ ตอนแรกใช่ไหม ตอนแรกแสดงว่าค่านี้คือค่าอะไรครับ ค่านี้คือโอเมก้าศูนย์ คือความเร็วตอนแรกนะครับต่อมาลดลงเหลือเท่านี้แสดงว่าตรงนี้คือค่าโอเมก้า นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือ เวลา นะครับหรือเดลต้า t นั่นเองนะครับเวลาที่ผ่านไป จงหาความเร่งเชิงมุมก็คือหาค่าอะไรครับ หาค่าอัลฟานั่นเอง อ่ะโอเคทำยังไงดีครับ ตรงตรงตัวเลยครับจากอัลฟาเท่ากับ โอเมก้าส่วน t นะครับก็เป็น ความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับความเร็วตอนหลัง ลบตอนแรก ตอนหลังเป็นสิบใช่ไหมหน่วยเป็นเรเดียนต่อวิอยู่แล้วใช่ไหม ลบด้วยห้าสิบนะครับ หารด้วยเวลาก็คือสิบ สังเกตครับลบสี่สิบส่วนสิบเพราะฉะนั้นอัลฟาเท่ากับ ลบสี่เรเดียนต่อวิกำลังสองอ้าวติดลบก็ติดลบก็ติดลบครับ ติดลบแบบนี้เขาเรียกอะไรครับ เขาเรียกอีกอย่างว่าความหน่วงก็ได้ เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะความเร็ว ลดลงไง นี่เท่านั้นเอง ก็คือถ้าเกิดค่าอัลฟาเป็นบวก ก็แปลว่าความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ความเร็วลดลงก็ค่าอัลฟาเป็นลบก็เหมือนเหยียบเบรกเท่านั้นเอง นะเอาทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไปเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ สัญลักษณ์ การเคลื่อนที่ต่างๆนะครับของทั้งการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงที่เราเรียนมาแล้วนะครับ กับเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับเพราะว่าสูตรที่ใช้เราใช้สูตรเดียวกันเลยเนาะแล้วเราก็แค่ปรับ สัญลักษณ์เท่านั้นเองนะครับดังนั้นนะครับอ่ะ ตอนแรกสูตรอ่ะคุณรู้จักตัว S คือการกระจัดใช่ไหมครับหน่วยเป็นเมตร พอมาเป็นการหมุนใช่ไหมเราก็ดูที่อะไรครับ เราก็ดูมุมที่ มันกวาดไปแล้วก็หน่วยเป็นเรเดียน นะครับความเร็วต้นความเร็วตอนแรกใช่ไหมครับหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที พอมาดูที่การหมุนใช่ไหมครับความเร็วต้นเราใช้ตัวโอเมก้าศูนย์ นะครับหน่วยเป็นเรเดียน ต่อวินาที นะครับความเร็วสุดท้ายหรือความเร็วตอนหลังเนาะเป็น v นะครับหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นโอเมก้าเฉยๆนะครับหน่วยเป็นเรเดียนต่อวิ แล้วก็ความเร่งเป็น a ใช่ไหมครับเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับตรงนี้ใช้อัลฟานะครับเป็นเรเดียน ต่อเห็นไหมสูตรมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับแต่เราปรับมาเพื่อให้มันเหมาะกับการหมุนเท่านั้นเอง ทีนี้มันจะมีตัวเชื่อมกันนะครับก็คือเป็นปริมาณที่แสดง ความสัมพันธ์นะครับเป็นสูตรที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณเชิงเส้น กับปริมาณเชิงมุมนะครับก็คือการกระจัดเชิงเส้น กับการกระจัดเชิงมุม นะครับความเร็วเชิงเส้น กับความเร็วเชิงมุม นะครับแล้วก็ความเร่งเชิงเส้น กับความเร่งเชิงมุมคือจะเห็นว่าทุกอันเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันผ่านค่ารัศมีทั้งนั้นเลย นะครับถ้าเกิดดูง่ายๆนะนะครับค่าความเร็วเชิงเส้น โทษทีครับค่าความเร็วเชิงมุมกับค่าความเร่งเชิงมุมเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากัน ตลอดทั้งของวัตถุทั้งชิ้นนะครับทุกจุดเท่ากันหมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นค่าเชิงเส้นเนี่ยคือค่า v กับค่า a จะไม่เท่านะ มันจะขึ้นกับตำแหน่งที่อยู่ห่างจากจุดหมุนนะครับยิ่งอยู่ห่างจากจุดหมุนเท่าไหร่เนี่ยค่า v หรือค่า a ก็จะมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นแสดงว่า ค่า v กับค่า a จะมีค่ามากที่สุดนะครับตรงขอบของจุดหมุนเพราะมันเป็นค่า r มากที่สุดไง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเทียบสมการกันนี่เราจะจะเอาสมการนี้มา คำนวณแล้วนะนะครับเทียบสมการกันถ้าคุณจำได้นะครับว่าสมการแนวเส้นตรงเนี่ยมีอยู่สี่สมการด้วยกันที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็คือ v เท่ากับ u บวก at นะครับ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as แล้วก็ s เท่ากับ v บวก u ส่วนสองทั้งหมดคูณด้วย t นะครับเราก็ปรับ รูปสมการนะครับโดยการปรับตัวแปรนิดเดียวเอง นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นการหมุนใช่ไหมครับก็จะเป็นโอเมก้าเท่ากับโอเมก้าศูนย์บวก อัลฟา t สังเกตนะครับตัว t เหมือนเดิม จะหมุนจะไม่หมุนนะครับตัว t เหมือนเดิม ส่วนตัวอื่นก็ปรับไปนะครับก็เป็นซีตาเท่ากับ โอเมก้าศูนย์ t บวกเศษหนึ่งส่วนสองอัลฟา t กำลังสองนะครับ โอเมก้ากำลังสองเท่ากับโอเมก้าศูนย์กำลังสองบวกสอง อัลฟาซีตานะครับ ซีตาเท่ากับโอเมก้าบวกโอเมก้าศูนย์ส่วนสองทั้งหมด คูณด้วย t และวิธีการคิดทั้งหมดนะครับใช้หลักการเดียวกันหมดเลยกับเรื่องเส้นตรง นะครับก็คือดูสูตร ที่เราใช้นะครับว่าเออโจทย์เขาต้องการค่าอะไรแล้วก็เลือกสูตรที่เหมาะสมเท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับแต่ว่าอันนี้เทียบกันให้ดูเฉยๆว่าสมการใช้สมการเดียวกันเลยใช่ไหมครับแค่ปรับตัวแปรเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาดูตัวอย่างนะครับของการเคลื่อนที่แบบหมุนดูบ้างนะครับดูว่าถ้าเกิดเราใช้สี่สูตรเนี้ยนะครับสี่สูตรทางฝั่งขวามือเนี่ยนะครับ สี่สูตรนี้นะครับอ่าเราจะใช้ในการแก้ปัญหา ของการหมุนได้อย่างไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันครับ